ตอนนี้ก็อยู่กับเฮียเนาะครับ ตอนนี้อยู่ที่เหนือสยามฟาร์มควายไทยครับ เป็นยังไงบ้างครับในเรื่องของการใช้ผลิตภัณฑ์ครับเนี่ยครับ
ก็ ทีแรกตอนตอนที่เรายังไม่ได้ใช้เนาะ
ครับ ครับ
ตอนเริ่มเลยที่เราทำฟาร์มมา ก็เกิดปัญหากับฟาร์มคือมันมีกลิ่นเหม็น แล้วก็แมลงเยอะ
ครับ
อ่าก็ได้มารู้จักไมโครเบส ก็เอามาลองใช้ ทีแรกก็คิดเอ๊ะมันจะหายไหมเรื่องแมลงเรื่องกลิ่นเหม็นแต่ใช้ไปแล้วดีครับดีจริงๆก็
ครับ เป็นยังไงครับในเรื่องของบ่อกลิ่นเป็นยังไงแล้วก็สุขภาพควายครับ
ก็กลิ่น กลิ่นก็ก็หายเนาะก็หายเหม็นแต่เพราะว่าที่เราต้องใช้ตัวนี้บางทีควายบางตัวก็ต้องไปกินน้ำเนาะ
ครับ
อ่ากินน้ำในบ่อเราก็ลองใช้ตัวนี้มาก็ก็ดีขึ้นนะ
ครับ
อ่าดี
ในเรื่องของปัญหาควายตอนนี้มีไหมครับ เราใช้ผลิตภัณฑ์ปุ๊บควายจะมีเป็นผื่นเป็นแพ้ มีเป็นตุ่มคันอะไรประมาณนี้
ไม่ไม่มีนะครับไม่มี
ปัญหาที่มันหนักขึ้นตอนนั้นอ่ะมีมีเคยมีวิธีแก้ยังไงไหมเฮียครับ ตอนนั้น
ที่มันหนักขึ้นจริงๆเลยเราก็ก็ใช้วิธีถ่ายน้ำอย่างเดียวเลยนะตอนนั้นอ่ะอ่าแต่ก็ไม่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 ได้หายขาด
ครับ ถ่ายน้ำอย่างเดียว ครับ ครับ
อ่าถ้าเกิดตอนช่วงกลางคืนอากาศเย็นๆก็ก็จะมีกลิ่นโชยมาอยู่
การเอาน้ำเข้านี่คือเอาน้ำมาจากที่ไหนยังไงครับ
ช่วงเช้า เอาน้ำมาจากลำเหมือง
อืม
อ่า
ด้วยบ่อด้วยไหมครับ คือมันเป็นการจัดการขึ้นมาในช่วงแรกๆ คือบ่อมันก็ยังไม่ใหญ่
ใช่ครับ
เออสถานที่น้ำมันก็ยังไม่ได้มีจำนวนเยอะ
อ่าใช่
เออครับ มันก็เลยรู้สึกว่าเราต้องเหมือนแก้ปัญหาอยู่
อ่า
ช่วงแรกๆอยู่พักใหญ่ๆอยู่
อยู่เรื่อยๆเลย คือต้องปล่อยปล่อยตลอดทั้งวันอะ
ครับ เออ
อ่าแต่ช่วงนี้ก็ไม่ได้ปล่อยเลยเพราะไม่มีน้ำเราก็ใช้ผลิตภัณฑ์นี่แหละ
ครับ ครับ
ก็กลิ่นก็เบาไป
ครับ แล้วหญ้าอยู่ข้างๆสระเป็นยังไงครับ
ก็หญ้าถ้าเราที่เราสูบน้ำขึ้นมาเนอะเราก็ไม่ต้องใช้ปุ๋ยนะมันก็
อืม
มันก็
เป็นประโยชน์เลยหญ้าเขียวงามเลย
อ่าเป็นประโยชน์ เขียวงาม
ไม่ได้ถึงกับว่าเป็นหญ้าที่ตายเป็นพืชเนาะไม่มีเนาะเนี่ยเนาะ
ไม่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 ครับ
เออนี่ครับเป็นประโยชน์มาก
ครับ
ในส่วนของอ่าผลกระทบแล้วก็ข้างเคียงอย่างเพื่อนบ้านอย่างนี้เขามีปัญหาหรือว่ามันถึงกับขนาดนั้นไหมครับ
ไม่มีนะครับเพราะว่าเราเราก็ป้องกันเรื่องกลิ่นอยู่แล้ว
ครับ
อ่าเพราะว่าอย่างฟาร์มเรามันอยู่อยู่ในชุมชนเนาะ
ครับ ครับ
อ่ามีบ้านบ้านคนล้อมรอบเราก็จะป้องกันเรื่องกลิ่น
ครับ
ถึงก่อนก่อนหน้านี้เราก็ป้องกันโดยวิธีการถ่ายน้ำอยู่แล้ว
อืมครับ
อ่าแล้วตอนหลังเรามาใช้ผลิตภัณฑ์นี้
ครับ
มันก็ดีขึ้นมันก็ทำให้กลิ่นหายไป มันก็เลยไม่มีปัญหาอะไรที่กระทบกับชุมชน
อืม ครับ กี่เดือนแล้วครับเนี่ยครับที่อยู่กับผลิต็ภัณฑ์ไมโครเบส
ก ประมาณหกเดือน
ครับ
อ่า หกเดือนละที่เราใช้ไมโครเบนมา
เป็นยังไงบ้างเอ่ย
ก็
ครับ
ก็ดีนะก็ดี
ครับ
ดีในเรื่องของส่วนของแมลง
ครับ
อ่าส่วนของแมลงก็ จะหายไป
ครับ
อ่าแล้วก็ส่วนเรื่องกลิ่นเหม็นที่อยู่ในน้ำ
ครับ
อ่าก็หาย
ครับ
ครับ
ในส่วนบริเวณคอกอันนี้เฮียมีฉีดพ่นไหมตรงนี้ครับ
อ่ามีอยู่ครับ
ครับ เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ก็แมลงก็เบาไปก็หายไป
ครับ กลิ่นนี้ก็คือแบบสุขภาพดีเลยเนาะในเรื่องของสิ่งแวดล้อมมันมีผลกระทบไหมสมมุติว่าเราเอาไปใส่แปลงหญ้าแปลงหญ้ามีปัญหาหญ้าตายไหมครับ
ไม่ตาย
ในส่วนตรงนี้คือไม่เป็นปัญหากับหญ้าเนาะ
ไม่เป็นปัญหาเพราะเราเราก็สูบน้ำจากจากบ่อเนาะที่เราใช้ตัวนี้ไป
อืม ครับ
สูบออกมาปล่อยใส่หญ้าก็ก็ไม่ไม่มีปัญหาอะไร
ครับแพ้กับเฮียไหมครับหรือว่าพี่เลี้ยงที่ ใช้ผลิตภัณฑ์เนาะตอนเวลาที่เอาไปใช้งานโดนผิวโดนตัวเรามีปัญหาตรงนี้ไหมครับ
ครับ ไม่ไม่มีครับไม่มี
ไม่มีเลยเนาะ
ครับ
ครับเฮียอยากฝากอะไรให้กับเกษตรกรหรือว่าพี่น้องกำลังมีปัญหาอยู่ในงานฟาร์มอ่าในเรื่องกลิ่นแมลงวันอ่ะเฮียแนะนำให้พี่น้องฟังครับ
อ่าก็ก็ฝากนะใครใครที่มีปัญหานี้
ครับ
ก็ลองใช้นะครับไมไมโครเบสดู
ครับ ครับ
อ่าแล้วก็ผมที่ที่ใช้อยู่ด้วยประสบการณ์จริงๆเนี่ยก็คือมันแก้ปัญหาได้
ครับ
อ่าก็ลองลองลอง ลองติดตามแล้วลองใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดูครับ
เหมือนเหมือนเหมือนนี่จะโกหกพี่น้องอยู่นะ
ไม่
นี่ในในการผสมเฮียทำยังไงครับกี่ฝายังไงเอ่ยครับ
ก็ก็สองฝาเนาะ
ครับ
สองฝา
น้ำยี่สิบลิตร
อ่าใช่ครับ
ก็ใส่เยอะๆเลยนะครับประมาณว่าสองขวดน้อยสามขวดน้อยว่ากันไป
ใส่ใส่เยอะๆอ่าใช่ครับ
ครับอยู่ได้ยาวเลย
ใช่แล้วใส่ใส่น้ำทิ้งไว้ก่อนแล้วก็
ครับเติมเต็มความสุข ครับ
สักพักหนึ่งทิ้งไว้สักพักหนึ่งแล้วก็ค่อยไปเทลงบ่อ
ครับ
อ่ามันก็จะช่วยได้
อยากให้เฮียแนะนำสถานที่ครับเชิญชวนพี่น้องครับในบรรยากาศคนเลี้ยงควายแล้วก็เติมเต็มนะครับความสุขใน
ครับ
moment ที่เป็นผลิตภัณฑ์ไมโครเบสผู้สนับสนุนแล้วก็เป็นผู้ใหญ่ใจดีคอยดูแล support หลานล่าต่อเนื่องครับอ่ะคุยเลยครับเฮียครับ
อ่าก็ตอนนี้ฟาร์มของเราก็ตั้งอยู่ที่หนึ่งหนึ่งสี่หมู่เจ็ด
ครับ
ตำบลปะอ้อดอนชัยอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย
ครับ
อ่าก็ใครที่มาเชียงรายหรืออยู่พื้นที่ในเชียงรายก็ เข้ามาเที่ยวชมที่ฟาร์มได้ อ่าก็มาดู ดูเรื่องการจัดการด้วยไมโครเบสนะครับว่า
ครับ
หลายคนที่เข้ามาบอกว่าฟาร์มเราเนี่ยไม่มีกลิ่น
ครับ
อ่าไม่มีแมลง เพราะเราใช้เราใช้ตัวนี้ช่วย
ครับ
ก็ลองลองเข้ามาดูได้ครับมาสอบถามได้ครับ
พี่น้องฝากด้วยนะครับอีกหนึ่งที่ครับเช็คอินได้เลยก็คือเหนือสยามฟาร์มควายไทยนะครับ
ครับ
ผลิตภัณฑ์ไมโครเบสครับเป็นอีกหนึ่งท่านครับที่เป็นผู้ใหญ่ใจดีครับคอยนะครับสนับสนุนแล้วก็
ครับ
support การเดินทางนะครับแล้วก็อยู่กับพี่น้องเกษตรกรครับ สามารถใช้ได้ครับฟาร์มเป็ดฟาร์มไก่นะครับงัวควายหรือว่าปศุสัตว์พี่น้องครับที่มีกลิ่นครับสามารถเอาไปอยู่ในงานฟาร์มได้เลยนะครับคู่มือการใช้งานก็จะมีตรงนี้ให้พี่น้องสำหรับมื้อนี้ครับ
ครับ ครับ
ลาลาอยู่กับเฮียนิรุตเนาะ
ครับ
ครับส่งต่อให้กับเกษตรกรในเรื่องของการดับกลิ่นลดแมลงวันก็คือไมโครเบสอ่ะเฮียครับขออนุญาตนิดนึงนี่ครับ
ไมโครเวฟ
นี่ครับฝากไว้น้ำแน่
ครับ
สำหรับคลิปนี้ลาลาจะขอตัวแล้วเนาะเฮียเนาะ
ครับครับ
บ๊ายบาย
ครับ
สนับสนุนโดยหัวเชื้อจุลินทรีย์ไมโครเบสช่วยดับกลิ่นลดแมลงวันไร้สารตกค้างทางเลือกใหม่ให้กับชาวเกษตรกร